สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เวลาน้องเล่นเกม ARK นะครับ น้องเคยผูกพันกับสัตว์ไหม แบบเราเลี้ยงเขามาเราจับเขามาด้วยความยากลำบาก แล้วก็ไปกัดตัวนู้นตัวนี้มาด้วยกันน่ะ แล้ววันหนึ่งเขาตายไปอ่ะ หรือว่าอยู่ดีๆเขาหายไปจากรายชื่อสัตว์อ่ะ น้องจะทำยังไงครับผม อ่ะก่อนจะไปเรื่องนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ พี่กำลังทำ kibble อยู่นะครับ kibble ก็คือ kibble ของเจ้า คาปิจารานะครับ ซึ่งเป็นของโปรดของเจ้าคาปูสุคัสที่เราจะไปจับกันวันนี้นะครับ อย่างที่น้องเห็นที่ปกคลิปเนาะ ที่น้องเข้ามาดูก็เพราะว่าจะมาดูพี่จับเจ้าคาโปสุคัสนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นมันมีเรื่องที่น่าเศร้าที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะบอกถึงวิธีแก้ปัญหานะ โอเคครับผม kibble ได้ครบแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไป craft อานกันต่อแล้วกันเนาะ อานของเจ้าคาโปสุคัสนะครับ จะ craft ได้ที่เลเวลสามสิบเก้านะครับผม จะเป็นตัวนี้นะครับ ของที่ใช้ก็จะมี มีหนังนะครับ มี ชีตินหรือว่าคีราตินนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นไฟเบอร์เนาะ ก็ craft ไปเลยครับผม แล้วก็คืนของไปในโต๊ะ smithy ละกัน จะได้ไม่หนักตัวเราเนาะ อ่ะ พี่จะบอกว่า วันที่พี่ไปจับเจ้านกพิลาโกนิสนะครับ ตัวเนี้ย พี่กลับมาเว้ย ม้าไฟพี่หายวะน้อง แล้วระหว่างนั้นนะครับ ที่พี่กลับมา พี่เห็นไอ้ยูนิคอร์นน่ะ มันลอยคออยู่เว้ย ลอยคออยู่ในทะเลอ่ะ ดีนะครับว่าพี่ไปช่วยทันน่ะ แต่ว่าม้าไฟนะครับ ก็คือไม่ใช่ตัวนี้คือตัวนี้คือตัวที่สองเนาะ ตัวแรกที่พี่จับมานะครับ ที่พี่แบบพยายาม resave อะมันคือตัวแรกที่พี่เคยมีในเกม ARK เลยนะ มันหายไปเว้ย พี่ก็พยายามไปดำดูในทะเลนะครับ มันก็ไม่มีอ่ะ มันเจอแต่ไอ้ยูนิคอร์นอ่ะ ที่มันลอยคออยู่นะครับ นั่นแหละ แล้วพี่มันดูในรายชื่อสัตว์นะครับ รายชื่อสัตว์มันก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ นั่นแปลว่า เขาตายแล้วไง น้องเข้าใจไหมว่าเขาตายแล้วอ่ะ เออ แล้ววันนี้นะครับ พี่ก็เลยคิดว่า พี่ต้องบอกน้องแหละ น้องจะได้ไม่พลาดเหมือนพี่เนาะ ว่าวิธีนะครับ ที่ทำให้สัตว์ ซึ่งเป็นลูกรักเราเนี่ย เวลามันตายไปแล้วมันสามารถกลับมาหาเราได้นะครับ มันก็คือการที่เรานะครับ จะต้องเก็บชิป ของเขานะครับ ไปไว้ในที่ปลอดภัยนะน้อง จะไว้ในตัวน้องหรือไว้ในตู้เซฟไว้ไหนๆก็ได้นะครับ และชิปตัวนี้นะครับ เมื่อเราแตะมันก็จะขึ้นชื่อและขึ้นเลเวลเท่านั้นนะครับ มันจะไม่มีเวลา cooldown มันจะไม่หมดอายุนะครับ อืม จนกว่าวันหนึ่งนะครับ ถ้าวันหนึ่งที่เขาแบบว่าตายลงไปด้วย ความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของเราก็แล้วแต่ มันจะเริ่มขึ้น cooldown นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ค่าชุบชีวิตของเขานะครับ ก็จะเท่ากับเวลาที่เราชุบสัตว์ทั่วไปเลยนะครับ เราสามารถชุบเขามาได้แล้วพอชุบเสร็จนะครับ เขาก็จะมาเป็นลูกเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเขาตายไปในขณะที่ชิปอยู่ในตัวเขาแล้วเราเอาชิปไม่ทันน่ะ เราจะไม่มีวันได้เขาคืนมานะครับ อันนี้คือทริคของวันนี้นะครับ ที่พี่อยากจะบอกน้องเนาะ เพราะว่าพี่พลาดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกรักของน้องตัวไหนนะครับ ที่ยังมีชิปอยู่กับตัว ควรจะไปเอามาเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ เพราะเล่นออฟไลน์อ่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะ bug ไปจมดิน bug ไปย้ายที่ไปไหนต้นไหนอะนะ โอเคนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปจับคาโปซูคัสกันต่อเลยเนาะ ไป แทรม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  <laughs> โอเคครับน้อง ปรับอารมณ์กันใหม่นะ เรามาเข้าสู่ช่วงที่มันสนุกสนานกันบ้างนะ อ่า เรื่องม้าไฟนะครับ ก็เสียใจจริงๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เอาชิปของลูกรักนะครับ ออกไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยก็จัดการด้วยซะล่ะ อ่า เป็นไง ตกใจไหมตำรวจ ตกใจปะครับ นึกว่าจะตายจริงแล้วใช่ไหมหืม พี่พีล้อเล่น ล้อเล่น ล้อเล่นหรอกนะแหม หยอกเล่นนะ โอเค วันนี้นะครับก็มากับเจ้าหมวกพริกนะ หมวกพริกแสนอร่อยนะครับผม <laughs> จริงๆอ่ะว่าจะใส่เป็นหมวกโจ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะว่าพี่ไปเหมือนพี่ปามี่ซะอีกนะ <laughs> ก็เลยอ่ะใส่หมวกพริกดีกว่า มันก็ดูตลกดีเหมือนกันนะ อ่า โอเค ไป ได้เวลาแล้วครับ จับเจ้าคาโปซูคัสนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ พี่ก็ได้มาจากดันเจี้ยนนี่แหละ เลเวลนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ราคาชุบชีวิตนะครับ ถูกมากเลยนะฮะ อยู่ที่ แปด amber เท่านั้นเอง เออ อ่า จังหวะนี้ก็ชุบชีวิตมันเลย มา คาโปซูคัส คาปัตซูโค ราคาโปซูคัส คาปัตซูโค เอ้ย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 คาบดิคาบดิ อ่าอ่ามาคาบดิมาคาบดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย มึงอย่ากัดลูกกู อะไรก็ได้อย่าอย่ากัดลูกกู อย่าลูกลูกลูกอย่าอย่าอย่าลูกอย่าเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตายเฮ้ย อย่าอย่าตวนอีอย่าลูก อุ้ยอย่าไอ้เชี่ยตายเลยกู งานงอกเลยกู ไอ้ชิบหาย มันตวนอี โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย อืม โอเค กูลืม save ด้วยดิ ทำไมทำอย่างนี้ โอ้ท่านตวนอี้เอ้ย ท่านท่านช่างแบบ หัวใจท่านแบบไม่ปราณีเลยอะ แล้วก็ลืมตั้ง passive ด้วยนะ เอาใหม่น้อง เริ่มต้นกันใหม่นะครับ ก็มัวแต่โม้นะ คือจะตีมันซักก็ไม่ตีอะมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เออ เสียอีกแปด amber ทั้งนั้นอะกรรม กรรมของเวร เวรของกรรม เอาใหม่ครับผม เอาไป เออ มามาเอาจริงๆเลยตอนนี้ เจอกระทะหน่อยเป็นไง กระทะผีสิงนะครับ มา มา เบี้ยงเขาให้เอ้ย อย่าเกิน อย่าเกิน ตีเกินไปแน่เลย เออ ไม่เกินเว้ย ไม่เกิน ไม่เกิน อ่าโอเคครับผมสลบไปแล้วนะฮะ ที่พี่มาจับตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปนอนเนาะพอจับเสร็จก็เช้าพอดีนะครับจะได้ไปไฟกันตอนเช้าสว่างสว่างนะ เออดูดูดิศพมันยังอยู่นู่นอยู่เลยอะ อ่ะโอเคจังหวะนี้ก็ไปนอนครับผม อยู่ไหนละเตียงอะมืดเหลือเกิน อ่าขึ้นไปครับผม หลับกันเถอะเรา เอกเอกเอกโอ้เช้าพอดีเลยเนาะ ไป ถอด skin สายฟ้าก่อนดีฝ่าเดี๋ยวมันจะแสบตาเอาเนาะ อ่ะ น่าจะหิวแล้วล่ะป่านนี้ละตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวที่จับยากเย็นอะไรนะแต่ว่าไม่สามารถใช้โบล่าล็อกขาได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นกระทะตัวนี้นะครับใช้ดีมากเลยนะครับสามารถหาได้โดยการไปรีเอาหน้ากล่องในดันเจี้ยนนะครับหน้ากล่องกระสุนน่ะเป็นวิธีเดียวกับที่เราหาไอ้ปีกแมงปอเลยนะเออใช้วิธีเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับอ่านั่นแหละหรือว่าจะซื้อเอาก็ได้นะครับอุดหนุนทางผู้พัฒนาเขาก็ดีนะครับจะอยู่ตรงนี้นะจะให้ดูนะครับนี่ ราคานะครับอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับแต่สามร้อยบาทเนี้ยมันจะได้มาเป็นบูปินนะครับเออเราใช้ของครับซึ่งใช้ไม่เยอะหรอกพี่เดาเอานะเพราะส่วนใหญ่ของที่ใช้ซื้อนะครับมันก็จะคราฟไม่ยากไม่เย็นหรอก นะครับก็สามารถซ่อมได้คราฟใหม่ได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือใช้แล้วพังเลยนะ คือไม่สามารถซ่อมแซมได้นะครับอ่ะมา ตอนนี้นะครับ stat ของเขาก็หลักๆก็เป็นเลือดนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับแล้วก็น้ำหนักรับได้ที่สามร้อยสองกิโล stamina ไม่ต้องพูดถึงครับผมเยอะอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็น damage นะครับก่อนจับอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบแม่มีลุ้นเว้ย ว่าหลังจับอาจจะขึ้นไปทะลุแปดร้อยถึงพันนะ ไปกันครับใส่ไปเป็นยาคูณสิบนะครับ feed เข้าไปแล้วก็คิบเบิ้ลไปเม็ดเดียวพอน่าจะอยู่ โชะนั่นไงล่ะสะดุ้งเฮือกมันเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับผมพร้อมจะผสมพันธุ์เลยทีเดียวเทียว จับเสร็จนะครับเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็เลือดไปที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับขึ้นไปเป็นสี่ร้อยกิโล ว้าวเป็นไงน้อง damage นะครับ ได้มาที่เก้าร้อยแปดสิบนะน้องเอออ่ะ ต่อไปก็ใส่อานเข้าไปครับผม โชะ โชะเข้าไปมากับอานขาวธรรมดานะครับวันนี้เพราะว่า ไม่อยากเสีย amber แล้ววะ เก็บเก็บไว้บ้างนะนี่การวิ่งนะครับผมแล้วเขาสามารถชาร์จได้นะพุ่งอ่ะพุ่ง เดินธรรมดาแบบช้ามากน้องแล้วก็ว่ายน้ำไม่เร็วมากนะครับพุ่งก็ปัดขวาขึ้นนะปิ้วอย่างนี้นะครับนี่เป็นไง กระโดดงับนะครับแต่งับได้เฉพาะสัตว์เล็กนะครับพวกโดโดลิโตโปซัวอะไรพวกนี้จะงับได้เนาะงับไอ้ลิงอะเนาะ มิโซปิคัตดิซุปอะไร <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไหนดีอะที่ถ้ำแล้วกันเนาะถ้ำแมลงนะครับเอาเขาไปโชว์ความโหดในการฆ่าแมงมุมหน่อยนะ เดี๋ยวลองกระโดดไปที่ถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยลองลองดิ ปิ้วโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ นี่ไม่เสียเลือดด้วยนะครับเป็นไงเป็นไง ไปกันครับผมไปเดี๋ยวก่อนว่ายน้ำให้ดูดิไหนๆก็เป็นสัตว์น้ำแล้วไป นี่นะครับถ้าว่ายน้ำเหมือนจระเข้เลยอ่ะเออว่ายน้ำเหมือนจระเข้เลยเนาะ ไม่เร็วนะครับว่ายน้ำไม่เร็วมากก็เหมือนจระเข้ทั่วไปนะครับ ไปพอแล้วเดี๋ยวจมน้ำตายก่อนเจ๊ไม่ได้มากับชุดดำน้ำ ไปครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าถ้ำแมลงแล้วกันไป เอาละครับน้องตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่ที่เกาะคาโน่นะครับฮ่า มาทำอะไรเกาะคาโน่ <laughs> ไหนว่าจะไปถ้ำแมลงอ่าเพราะว่าถ้ำแมลงนะครับพี่คิดว่าเราจะโชว์ความสามารถเขาได้ไม่เต็มที่ไง พี่จะใช้ท่านะครับ Crocodile Torpedo ว้าวท่านั้นนะครับจากที่พี่ลองดูอ่ะเฮ้ยมันโหดว่ะ มันกัดเข้าทีนึงนะครับสี่ร้อยเลยนะโอ้โหกัดเข้าเยอะนะครับผมพี่ก็เลยคิดว่าเอามันมานะครับผมใช้ท่า Crocodile Torpedo ที่นี่ดีกว่านะเพราะว่าพี่มี quest ที่จะต้องฆ่าเจ้า raptor อยู่นะครับ แล้วก็น่าจะมี quest ฆ่า T-Rex ด้วยแหละแต่ว่าตอนนี้นะครับมันยังไม่ขึ้นมามีแต่ raptor งั้นเดี๋ยวเรา ทำ quest ฆ่า raptor กันก่อนเลยนะครับอ่า แต่ว่าเขา request ให้เราเรียน engram ของไปนะครับผมอ่านว่าไปปะ หอกอ่ะอ่ะนี่ไงครับผม พอเรียน engram เสร็จแล้วนะครับ quest มันจะไปอยู่ข้างบนแบบนี้ก็กดสตาร์ทเลยอ่ะมาแล้วครับผม อ่ะเขาให้เราค้นหา raptor ครับผม ไปกันครับผม Crocodile Torpedo นี่ยิงจากน้ำขึ้นมายังได้ นี่เป็นไงครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่ stamina สูงแบบนี้นะครับ มันน่าจะใช้ได้แค่ไม่กี่ทีนะแต่ว่าอันนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัว dungeon stamina มันสูงแบบนี้นะครับเราก็ต้องเอาเขามาใช้งานให้มันคุ้มค่านะฮะ อ่ามาแล้วครับข้างหน้าใช่ไหมไม่ใช่นะฮะเหมือนจะมี T-Rex ด้วยเอาใส่บลูทูธใส่บลูทูธเหรอหืมหืม ร้อยห้าสิบ <laughs> ไม่โดนครับไม่โดนแรงดีแรงดี Crocodile Torpedo เฮ้ย นี่เป็นไงครับผมเอาออก raptor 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 ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนอืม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 ไหนอยู่ไหนอืมอืมเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ โอเคครับผมเขาให้เราฆ่าสี่ตัวนะครับ ข้างหน้านี่อะไรอะ Sabertooth เหรอ Crocodile Torpedo นี่เนี่ยทีเดียวตายไปเลยครับผมโหดสัสสัสโหดสัสสัสต้องบอกงั้นเลยนะฮะมา Crocodile Torpedo ไม่โดนอีกไม่โดนอีกหรือโดนวะหรือโดนวะหรือโดนวะ ใช้ท่าเดียวนี่แหละ นี่ไม่ถึง เออเอาไปดิเฮ้ยไม่ตายไม่ตายตายยากกับเราอะตายยากกับเราอะเรียบร้อยไปดิ โอ้โหยังโหดอะน้องเท่อะไปครับผม ข้างหน้านี่ใช่ไหมอ่าใช่ครับผมมา Crocodile เฮ้ยต้องเรียงดีๆวะ เอาไหม ไหนวะก่อนที่จะโดนอาเจนฆ่านะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มัน อืมอืมคาบมาได้ด้วยเป็นไงคาบได้ด้วยครับผมไปคาบ raptor ได้ด้วยเว้ยเท่อะ กัดเลยดิแงมแงมแงมเรียบร้อยตายไปดิ เลเวลร้อยเก้าสิบห้านะครับเหลืออีกสองตัวข้างหน้านี่แม่มันเกิดบ่อยอยู่ว่ะ raptor ว่ะ โอ้โหหลายตัวเลยว่ะ แงมแงมแงมเข้าไป ไหนอีกตัวนึงมา หันดีๆหันดีอืมอืมเรียบร้อยไปดิ สำเร็จ quest ครับสำเร็จ quest ครับมา อ่าครับผมได้รับรางวัลเป็นอานของเจ้าแกรี่มิมัสนะครับสีฟ้าเลยนะ คุย armor สองร้อยเก้าสิบสี่นะครับเอ้าอืมอาเจน มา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  เป็นนกแล้วยังไงเป็นนกก็กัดถึงนะเว้ยบินได้นะเว้ยมา บินได้นะบินได้นะ เขาก็ได้อืมอืมอืมตายยากว่ะตายยากว่ะตายยากว่ะ มามาให้ตรงตรงหน่อย ตรงหน่อย อืมอืม อืมไม่โดนไม่โดนนิดเดียวนิดเดียว กระโจนไม่โดนมาน้องมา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  จังหวะนี้แหละเร่งๆอืมทีเดียวตายหุ้ย เลเวลสี่ร้อยสามสิบ อย่างเยอะอ่ะ เวลเด้งเลยทีเดียวครับผม ต้องไป up damage นี้เท่าไหร่วะ ว้าว up damage หนึ่งครั้งนะครับได้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะ เฮ้ยได้กี่เวลเนี่ย ได้สองเวลนะ ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง แล้วนะอุ้ยยังโหดอ่ะ อ่ะโอเครับ quest ฆ่า T-Rex ครับเหมือนจะมี quest ฆ่า T-Rex ขึ้นมานะ นี่นะครับผม quest ฆ่า T-Rex นะครับอ่ะเขา request ให้เราเรียน engram ของปืนสั้นและก็กระสุนนะครับ อาจจะอยู่ที่เลเวลห้าสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นใครจะทำ quest ฆ่า T-Rex นะครับต้องมีเลเวลห้าสิบห้าไปอย่างน้อยนะไปครับ เอาละครับน้อง T-Rex อยู่ข้างหน้านะครับ T-Rex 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 แล้วยังไงเลเวลสองร้อยแปดสิบห้ามา โอ้ยคาโน่ก็กวนใจจังเลยวะ มามา ลองซุ่มอยู่ในน้ำครับผม ซุ่มอยู่ในน้ำแล้วก็กระโดดเข้าไป มาสิ T-Rex แล้วยังไง T-Rex แล้วยังไงเลือดหนึ่งหมื่นนะเหลือสองพันแล้ว มึงสู้กับใครมาเหลือสองพันเนี่ยหืม หืม ตายยังวะน่ะ T-Rex อะเผื่อโดนคาโน่กัดตายไปแล้วน่ะมามา มันที่ต่ำที่ต่ำไม่หาที่สูงวะน้องมันไม่ถนัดวะเหลือสามร้อยกัดธรรมดาก็ได้วะอืม อืมเรียบร้อยสิครับเรียบร้อยสิครับ อ่าได้รับรางวัลนะครับเป็นปืนกลนะครับเดี๋ยวมาดู damage กันหน่อยเท่าไหร่นะ <laughs> damage หนึ่งร้อยสิบนะครับเอออย่างนี้แหละถ้าเกิดเราไม่ได้ save นะครับ ก็ถ้าอยากได้แรงๆก็ต้อง save แล้วก็ ค่อยทำ quest นะครับอ่าโอเค โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พาจับเจ้าคาโปซูคัสนะครับ มันก็โหดอยู่นะ ถ้าเกิดเลเวลสูงๆนะครับ แล้วก็ใช้สนุกดีนะ skill ตอร์ปิโดนะครับคอคไดตอร์ปิโด <laughs> โอเค แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ วู้ฮู้